สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูนี้นะคะ ในหน่วยที่สี่ ร่างกายของฉัน เรื่องที่สาม แขนและขาของฉัน ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆเต้นได้เต้นตามไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงจบไปแล้วเด็กๆสนุกไหมคะ ไหนมีใครเต้นตามเพลงบ้างคะลูก เดี๋ยวเราจะไปเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพเลยค่ะ แขนและขาของฉัน เด็กๆคิดว่าแขนและขาของเราเนี่ยมีข้อดียังไงคะ แขนของเราและขาของเราเนี่ยสามารถใช้แขนหรือขาเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทุกทางและยังช่วยพามือไปหยิบจับสิ่งของได้สะดวกขึ้น ส่วนขาของเรานะคะ ก็จะรองรับน้ำหนักของตัวเรา สามารถพาเราทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวไปได้ในทุกๆที่นะคะ อย่างเช่นนะคะ แขนของเราเนี่ยเห็นไหมคะ เขาห้อยโหนบ่านะคะ แล้วก็เล่นวอลเลย์บอล ยกน้ำหนัก แล้วก็ว่ายน้ำนะคะ กีฬาเหล่านี้ต้องใช้แขนช่วยทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขานะคะ ขาของเรานะคะ ก็จะช่วยในการเดิน หรือว่าวิ่ง หรือว่าการกระโดดนะคะ กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปนะคะ แขนและขาของเราเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในการเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทุกทางนะคะ แล้วก็ยังช่วยพามือไปหยิบจับสิ่งของให้สะดวกขึ้น ส่วนขาก็จะรองรับน้ำหนักของตัวเราเนี่ย สามารถพาเราทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวไปได้ในทุกที่ ทั้งการวิ่งการเดินการกระโดดห้อยโหนปีนป่ายในสิ่งต่างๆได้นะคะ และเราก็ยังสามารถใช้แขนรับน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายแทนขาได้ หรือบางครั้งเราก็ใช้ทั้งแขนและขาช่วยกันนะคะ อย่างเช่นการว่ายน้ำเป็นต้นนะคะ
Unit four, My Body, Lesson three, My Arms and My Legs. Pronounce the word and trace. H, H, hop. H, H, hop. Unit four, My Body. Color the letter H. Match and pronounce the word. H, H, hand. H, H, hand. Unit four. Trace, color, and pronounce the word. H, H, hand. H, H, hand.